ครบ 20 ห้ามขึ้นมาบนเรือนหลังใหญ่ ที่เองนั้นเหยียบย่างก้าวเข้ามาบนเรือนหลังนี้ มีไหมเขาจะต้อนรับคนอย่างมึง
แล้วสิลุง
กลับไปอยู่ในที่ที่เราอยู่เถอะลูก
ถ้าแม่พูดแบบนี้
เรือนหลังนี้เขาไม่ต้อนรับ
ฉันก็คงห้ามความคิดของแม่ไม่ได้ลุง
เคยโกนเคยเจ้าโมเตเทโอ้ยุ่มยิงบัญน้ำเมตมูดโยมูดโย ว่าอันนี้เพราะแพ้ของเงือบหมด
เราต้องกลับไปอยู่ในที่ของเรานะลุง
มา เมื่อครบ20 ปีเมื่อไรเราค่อยมา อันจะมันกัดศอก
คง เป็นเวร วกเวียนวน
ฮะ
จึงต้องขัดสน สิ้นสุขเหลือแสน ขาดคนรักใคร เมื่อยามขาดแคลนสิ้นสุขเหลือแสนโศกเศร้าสงสารโอกรรมเอ๋ยกรรมมากบมาโดยจำพกต้องมาร้าวชานต้องมาพบผิด กับคนผ่านเหมือนมีหมู่มารคอยตามเรามา แม่ โอ้ เออ เมื่อสิ้นพ่อแม่ มันแพ้หักยามเมื่อขาดคนรักมันก็แทบคนพี่หลุดลอยขาดลำอยู่ที่กลางวารีพอถึงฝั่ง นาทีก็ทุกข์ระทม โอ้ว่าชีวิตต้องมา ผิดหวังทุกระทนขาดทางสิ้นข้างทอดทอน ไม่คิดเลย ทิดไม่คิดเลยว่าแม่จะเป็นคนแบบนี้ โอ้ว่าชีวิตต้องคอยผิดหวัง ทุกข์ละทนขาดหา สิ้นทางท้อถอน หมดอาลัย ใจอาวรณ์ ทอดถอนในดวงฤดี
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าอนุทิน ที่ย้อนรอยถอยกลับไปตามทางของมัน
ลุง ลุง ถึงไหนแล้วเนี่ยลุง
ฮะ
ก็ฉันตั้งใจว่าจะไปหางานทำนะลุง
ครับ ដល់ត្រាំងហើយ
ลุง
នោះ បាយអុយ
เทพไท้ พรเทวาไงลุง ลุง เขาติดป้ายหมายประกาศรับสมัคร รับสมัครงาน รับสมัครทหารนี่ลุง
สมัครทหาร
เออ
นะ
นั่นไงลุง รับสมัครชายฉกรรจ์ อายุ 20 ถึง 25 ปี เข้าไปประลองฝีไม้ลายมือเพื่อที่เข้ารับราชการทหาร ลุง
ឯងចង់កើតทหารហើយ
អញគឺកើតមករបហើយ វាមិនចុះជាទេ
មើ
អូយ អញទៅដាំតែបាយ
អញក៏គឺកើតតែគ្នាណាហើយ គេប្លុត
ប្លុតជួយ
ណូ អញចាំបាន អាក្លើអេអាដេទៅក្នុងគុក
អូ
เฮ้ย ฉันอยากเป็นทหารลุง
ไปเลย
ฉันสนใจ ไปลุงไป
ไปเลย อย่างนี้ โอ้ มีต้องตามไปเร็ว
ទៅ ទៅណាក៏ទៅ
เออ
ย้อนรอยถอยหลังมาถึงพระราชวังอีกครั้งหนึ่ง